เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เค ย ไม่เคย ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
บายพี่ทิวพี่เวีย บายบายพี่ทิวพี่มิก บายบายครับพี่โกพี่เป้ บายบายครับพี่น้ำแข็งพี่นิปตัน บายบายครับพี่แปรพี่โอมี่ บ๊ายบายค่ะพี่เพื่อนกับพี่แปม บายบายค่ะพี่เอสพี่แบงค์พี่ปิม ยินดีด้วยนะครับพี่พี่ป.6 เย้
ขอให้พี่แปมตั้งใจเรียนนะคะ อย่าฟ้าหัวผู้บ่าวนะคะ
ขอให้เป้ตั้งใจเรียนด้วยครับ
ขอให้พี่ๆป.6 ตั้งใจเรียนม.1 นะคะ สู้ๆค่ะ
พี่มีความสุขเลย
ก็จะรอ แค่นี้ ก็จะมีคนมาเข้าใจ บ๊ายบาย ใช่เพียงมองตา
ขอให้พี่ป.6แข็งแรง ขอให้พี่ป.6เรียนเก่ง
ต้องจากกัน
แล้วก็
เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้น
ไปอยู่โรงเรียนใหม่อย่าลืมคิดถึงโรงเรียน ขอให้พี่ป.6แข็งแรง ขอให้พี่ป.6เรียนเก่ง แล้วก็
ขอให้พี่ป.6 โชคดีนะคะ ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นเต็ม
บ๊ายบาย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 ค่ะ
หัวใจ
บ๊ายบายค่ะ
อยากบอกเธอ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่
ปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ตัวผู้อำนวยการเองได้มีส่วนร่วมกับความสำเร็จของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 จากวันแรกที่ได้ก้าวเข้ามาอยู่ณโรงเรียนบ้านโนนหมากเดือย ก็มีความประทับใจกับนักเรียนที่นี่นะคะแล้วก็คุณครูนะคะโดยเฉพาะตัวนักเรียนเองนะนักเรียนรู้สึกว่าโรงเรียนที่นี่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะ นั่นก็คงเป็นผลมาจาก ตัวคณะคุณครูเองนะคะที่ได้อบรมสั่งสอนนักเรียนนะคะแล้วก็สำหรับชั้นป.6 เองนั้นจากที่ได้เข้าไปสัมผัสนะคะได้เห็นนะคะได้พูดคุยนะคะก็คือนักเรียนเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเด็กที่มีความตั้งใจคืออยากเรียนรู้นะคะไม่ว่าจากการเข้าไปนิเทศหรือการได้พูดคุยนะคะคือคุณครูสั่งอะไรหรือบอกอะไรตัวนักเรียนก็ตั้งใจแล้วก็เชื่อฟังโดยเฉพาะกิจกรรมที่ผ่านๆมาที่นักเรียนชั้นป.6 ได้ช่วยเหลืองานโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่กิจกรรมกีฬาพวกนี้ชั้นป.6 นั้นมีส่วนที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนแล้วก็ คือไม่อายใครถ้าออกไปข้างนอกก็คือมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในปีนี้นะคะที่จะจบการศึกษา จากสถาบันแห่งนี้ไปนะคะก็อยากฝากพวกเราว่า ความดีต่างๆสิ่งต่างๆที่คณะคุณครูแต่ละท่านนะเราได้อบรมสั่งสอนรวมไปถึงประสบการณ์ที่การที่เราได้อยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นกับรุ่นน้องกับ เพื่อนๆด้วยกันเองหรือแม้กระทั่งคุณครูที่ท่านคอยดูแลแล้วก็สั่งสอนพวกเรามาตลอดเวลา8ปีก็คือเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 เนี่ยให้เราได้เก็บสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะนำไปใช้ในอนาคตที่เราจะไปเจอบุคคลอื่น บุคคลใหม่สถานที่ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้เราได้นำไปใช้ให้มันเหมาะสมนะคะแล้วก็ถูกต้องเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้มันมีสิ่งต่างๆที่มันล่อแหลมนะสามารถที่จะทำให้พวกเราเบี่ยงเบนพฤติกรรมได้ก็ขอให้พวกเราอยู่ในสติแล้วก็ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงให้นึกถึงคุณครูที่อยู่ณที่นี้รวมไปถึงสถาบันแห่งนี้ก็อยากให้พวกเราได้จดจำนะคะในอนาคตก็ ให้พวกเรานั้นเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เด็กดีของคุณครูแล้วก็เพื่อที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตในอนาคตแล้วก็สามารถที่จะช่วยสังคม ช่วย ประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองได้
แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่